สวัสดีค่ะพลอยนะคะ แอร์โฮสเตสที่บินอยู่บนฟ้ามา สิบสอง ปี สะสมชั่วโมงบินที่สามารถหวนรอบโลกได้หลายรอบเลยค่ะ วันนี้พลอยจะมาคุยกับทุกคนในหัวข้อที่ หลายคนมักจะมองข้ามก่อนเดินทางไปต่างประเทศ แต่กลับเป็นเรื่องที่อันตรายถึงชีวิตได้นั่นก็คือแฟชั่นการแต่งตัวขึ้นเครื่องบินค่ะ พลอยเชื่อว่าหลายคนก็คิดเหมือนกันว่า แค่ขึ้นเครื่องบินเองไม่ใช่หรอ ยิ่งแต่งตัวสบายๆเท่าไหร่ ก็ยิ่งดี ให้ดีที่สุดก็คือแต่งตัวสบายๆเหมือนเพิ่งตื่นนอน บางคนถึงกับอยากจะใส่ชุดนอนขึ้นเครื่องเลยด้วยซ้ำ แต่คุณผู้หญิงที่รักคะ เคยคิดบ้างไหมคะว่า ความสบายในแบบของคุณ ในสายตาของแอร์โฮสเตสอย่างเรา มันอาจจะเป็นสัญญาณเตือนภัยร้ายแรงก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นเลกกิ้งรัดรูปสุดชิค ชุดจัมป์สูทที่ดูสะดวกสบาย หรือแม้แต่รองเท้า แต่ที่ใส่ง่ายๆ ไอเทมที่ดูเหมือนจะไม่มีพิษมีภัยเหล่านี้ จริงๆแล้วกลับซ่อนอันตรายไว้มากมาย ทำไมการแต่งตัวของคุณในวันนี้ถึงส่งผลต่อความปลอดภัยในการบิน ทำไมแอร์โฮสเตสถึงบอกว่าการเดินเท้าเปล่าใน cabin มันน่ากลัวกว่าที่คิด วันนี้พลอยจะใช้ประสบการณ์ สิบสอง ปีที่ได้เห็นผู้โดยสารมาแล้วนับล้านคน มาบอกเล่าถึง หก แฟชั่นที่ไม่เหมาะกับการใส่ขึ้นเครื่องบินที่สุด พร้อมกับเคล็ดลับการแต่งตัวฉบับแอร์โฮสเตส ดูคลิปนี้จบ รับรองว่าการขึ้นเครื่องครั้งหน้าของคุณ ไม่ใช่แค่จะสบายขึ้น แต่ระดับความปลอดภัยจะพุ่งเต็มร้อยแน่นอนค่ะ ถ้าคุณสนใจเรื่องราวชีวิตประจำวันของแอร์โฮสเตส เกร็ดความรู้บนเครื่องบิน หรือเคล็ดลับการเดินทาง อย่าลืมกดติดตามช่องของพลอย และคอมเมนต์บอกด้านล่างได้เลยนะคะ ว่าอยากดูเรื่องอะไร คอมเมนต์ของคุณคือแรงบันดาลใจในการทำคลิปของพลอยค่ะ แฟชั่นที่ไม่ควรใส่ชุดที่หนึ่ง เสื้อผ้ารัดรูป แอร์โฮสเตสเหลือบมองแวบเดียว ก็รู้ว่าขาของคุณกำลังร้องขอชีวิต พลอยเข้าใจดีค่ะว่ากางเกงยีนส์รัดรูปกับเลกกิ้งเป็นไอเทมโปรดของใครหลายคน เพราะมันดูทันสมัย มีสไตล์ และทำให้ดูผอมเพรียว เวลาเห็นทุกคนใส่เดินฉับๆ ในสนามบินสุวรรณภูมิ พลอยนี่เหงื่อตกแทนเรียวขาของพวกเขาเลยค่ะ หลายคนคิดว่าเสื้อผ้าที่รัดรูป แต่ยืดหยุ่นคือความสบาย แต่นั่นเป็นความเข้าใจที่ผิดมหันต์สำหรับการอยู่บนเครื่องบินค่ะ เมื่อคุณใส่กางเกงรัดรูปนั่งอยู่กับที่เป็นเวลาหลายชั่วโมง เบื้องหลังความสบายที่เห็นนั้น ร่างกายของคุณกำลังแบก รับแรงกดดันมหาศาลอย่างเงียบๆ ก่อนอื่น เรามาพูดถึงสภาพแวดล้อมในห้องโดยสารกันก่อน เมื่อเครื่องบินบินอยู่ที่ระดับความสูง สามหมื่น ฟุต ความกดอากาศในห้องโดยสารจะต่ำกว่าบนพื้นดิน สภาวะนี้ทำให้หลอดเลือดในร่างกายขยายตัวเล็กน้อย และการไหลเวียนของเลือดจะช้าลง โดยเฉพาะช่วงขาของเราจะเกิดอาการบวมน้ำได้ง่ายมาก ในตอนนั้นถ้าคุณยังใส่กางเกงรัดรูปอยู่ ความรู้สึกที่ถูกบีบรัดจะทำให้คุณรู้สึกอึดอัดท้อง และขาของคุณจะถูกรัดแน่นจนเหมือนนั่งอยู่บนเข็ม ความรู้สึกไม่สบายตัวนี้ไม่เพียงแค่ส่งผลต่ออารมณ์ของคุณ แต่ยังอาจนำมา ซึ่งความเสี่ยงต่อสุขภาพที่ร้ายแรงได้ ทั้งเว็บไซต์ข่าวสุขภาพและแพทย์ ผู้เชี่ยวชาญด้านโรคหัวใจจากโรงพยาบาลศิริราช ต่างก็เคยให้ข้อมูลว่า การนั่งนิ่ง ๆ เป็นเวลานาน โดยเฉพาะบนที่นั่งชั้นประหยัดที่แคบ อาจทำให้การไหลเวียนของเลือดดำที่ขากลับสู่หัวใจเกิดการหยุดนิ่ง จนก่อตัวเป็นลิ่มเลือดได้ นี่คือสิ่งที่เรามักได้ยินกันว่าโรค Economy Class Syndrome Economy Class Syndrome หรือในทางการแพทย์เรียกว่า ภาวะลิ่มเลือดอุดตันในหลอดเลือดดำส่วนลึก ดี วี ที ในกรณีที่ไม่รุนแรงอาจจะแค่ทำให้ขาบวม แต่ถ้าอาการรุนแรง ลิ่มเลือดเหล่านี้ อาจจะเคลื่อนที่ตามกระแสเลือดไป อุดตันที่หลอดเลือดแดงในปอดทำให้เกิดภาวะลิ่มเลือดอุดกั้นในปอด ซึ่งเป็นอันตรายถึงชีวิตได้เลยนะคะ เรื่องนี้ต้องระวังเป็นพิเศษในเที่ยวบินระยะไกล เพราะยิ่งใช้เวลาบินนาน ความเสี่ยงก็ยิ่งสูงขึ้น กางเกงรัดรูปที่ดูทันสมัยเพียงตัวเดียว เบื้องหลังกลับเชื่อมโยงกับห่วงโซ่ความเสี่ยงทั้งทางสรีวิทยาและการแพทย์ การพิจารณาเลือกเสื้อผ้าจึงไม่ใช่แค่เรื่องความสวยงาม แต่ยกระดับไปถึงการจัดการด้านสุขภาพและความปลอดภัยแล้วค่ะ ไม่ต้องพูดถึงกรณีที่เกิดเหตุฉุกเฉิน ที่ต้องการการอพยพอย่างรวดเร็ว กางเกงรัดรูปจะจำกัดการเคลื่อนไหวของคุณ และส่งผลต่อความคล่องตัวในการหนีภัย นี่ไม่ใช่เรื่องล้อเล่นนะคะ แต่เป็นเรื่องคอขาดบาดตายเลย ดังนั้นการเลือกกางเกงรัดรูปเพียงหนึ่งตัว จึงเชื่อมโยงกับความเสี่ยงที่มองไม่เห็นอีกมากมาย แล้วแอร์โฮสเตสแนะนำให้ใส่อะไร พลอยขอแนะนำอย่างยิ่งให้ใส่เสื้อผ้าที่หลวมและสบาย เช่นกางเกงวอร์มหรือกางเกงขาบานที่ทำจากวัสดุธรรมชาติที่ระบายอากาศได้ดี อย่างผ้าฝ้าย ผ้าลินิน หรือผ้าใยธรรมชาติอื่นๆ เสื้อผ้าเหล่านี้ไม่เพียงแค่ช่วยดูดซับความชื้นและระบายเหงื่อ แต่ยังช่วยให้ร่างกายของคุณยืดเหยียดได้อย่างอิสระ ส่งเสริมการไหลเวียนของเลือด ทำให้ขาของคุณรู้สึกผ่อนคลายตลอดการเดินทางอันยาวนาน ถ้าคุณรักการใส่ยีนจริงๆ ให้เลือกยีนที่มีน้ำหนักเบา หรือมีส่วนผสมของเส้นใยยืดหยุ่น แต่ก็ยังแนะนำให้เน้นแบบที่หลวมไว้ก่อนค่ะ นอกจากนี้พลอยมีเคล็ดลับพิเศษเพิ่มเติม คือถ้าคุณต้องเดินทางไกล หรือเป็นคนที่มีแนวโน้มบวมน้ำง่าย ลองพิจารณาใส่ถุงน่องแบบกระชับ หรือที่เรียกว่าถุงน่องทางการแพทย์ มันจะช่วยลดอาการบวมและความเมื่อยล้าของขาได้ค่ะ แฟชั่นที่ไม่ควรใส่ชุดที่สอง รองเท้าส้นสูงที่สวยแต่เสี่ยง และการเดินเท้าเปล่าสุดชิล พี่พลอยคะ ดูสิคะ หนูแต่งตัวแบบนี้ เหมือนมาเดินแคทวอล์กไหมคะ ประโยคนี้พลอยได้ยินมานับครั้งไม่ถ้วนแล้วค่ะ รองเท้าส้นสูงที่สง่างาม กับรองเท้าแตะที่สบายๆ สองทางเลือกสุดเข้านี้มักจะเห็นได้บ่อยในสนามบิน แบบหนึ่งคือสวยเป๊ะเหมือนนางฟ้า อีกแบบคือสบายๆชิลๆเหมือนอยู่บ้าน แต่ต้องขอโทษด้วยนะคะ รองเท้าทั้งสองแบบนี้ถือเป็นของแสลงในใจของแอร์โฮสเตสเลยค่ะ เริ่มจากรองเท้าส้นสูงก่อน ถึงแม้มันจะทำให้คุณดูมีออร่าและสง่างาม แต่เมื่ออยู่บนเครื่องบินความสง่างามไม่สำคัญเท่าการใช้งานจริงค่ะ ในกรณีฉุกเฉินที่ต้องอพยพ ส้นแหลมของรองเท้าอาจทิ่มทะลุสไลด์หนีภัยฉุกเฉินที่เป็นแบบเปล่าลมได้ ซึ่งไม่เพียงแต่จะทำให้ตัวคุณตกอยู่ในอันตราย แต่ยังทำให้ผู้โดยสารคนอื่นๆที่ตามมาข้างหลัง ต้องลำบากในการหนีไปด้วย และในความโกลาระหว่างการอพยพ หรือเมื่อพื้นห้องโดยสารมีเศษสิ่งของต่างๆ รองเท้าส้นสูงจะทำให้คุณเคลื่อนไหวไม่สะดวก และสะดุดล้มได้ง่ายมาก สิ่งนี้สะท้อนให้เห็นว่าผู้โดยสารหลายคนยังขาดความรู้ด้านความปลอดภัยทางการบิน โดยคำนึงถึงแค่ความสวยงามส่วนตัว แต่ลืมไปว่าห้องโดยสารเป็นพื้นที่พิเศษที่ต้องการความร่วมมือจากทุกคน การเลือกแฟชั่นส่วนตัวของคุณอาจกลายเป็นภัยคุกคามต่อผู้โดยสารคนอื่นได้ ต่อมาคือรองเท้าแตะที่แสนจะสบาย คุณอาจคิดว่ามันสะดวก แต่ในสถานการณ์ฉุกเฉินมันไม่สามารถปกป้องอะไรคุณได้เลย ลองนึกภาพตามนะคะ ตอนที่เครื่องบินลงจอดฉุกเฉิน คุณต้องวิ่งอย่างรวดเร็วบนพื้นที่เต็มไปด้วยเศษซากและสิ่งของต่างๆ รองเท้าแตะจะปกป้องคุณได้อย่างไร ไม่ได้เลยค่ะ แอร์โฮสเตสคนหนึ่งเคยบอกว่าในการอพยพท่ามกลางความมืด รองเท้า แตะคือตัวเลือกที่อันตรายที่สุด และพลอยต้องขอบอกจริงๆนะคะว่า ระดับความสะอาดของพรมบนเครื่องบินกับพื้นห้องน้ำไม่ได้ดีอย่างที่คุณจินตนาการไว้แน่นอน หลายคนรู้สึกว่าการถอดรองเท้า แล้วเดินด้วยถุงเท้าหรือเท้าเปล่ามันสบายดี แต่ขอร้องเถอะค่ะ บนนั้นมีเชื้อโรคปนเปื้อนอยู่มากขนาดไหน พลอยไม่อยากจะจินตนาการเลย นี่คือการเพิกเฉยต่อสุขอนามัยในที่สาธารณะ แค่คิดก็ขนลุกแล้วค่ะ ดังนั้นการเลือกรองเท้าจึงไม่ใช่แค่เรื่องความสบาย ส่วนตัว แต่ยังเกี่ยวข้องกับความปลอดภัย ส่วนรวมและสุขอนามัยสาธารณะด้วย ความชอบในแฟชั่น หรือความสบายส่วนตัว ในสภาพแวดล้อมที่ปิดและซับซ้อนของห้องโดยสาร อาจกลายเป็นภัยคุกคามต่อผู้โดยสารคนอื่นได้เช่นกัน แล้วแอร์โฮสเตสแนะนำให้ใส่อะไร พลอยจะแนะนำให้เลือกรองเท้าที่ใส่สบาย ถอดง่าย และสามารถปกป้องนิ้วเท้าได้ รองเท้าผ้าใบ หรือรองเท้าหุ้มส้นที่ใส่สบาย คือตัวเลือกที่ดีที่สุด เพราะมันให้ทั้งการรองรับที่ดี และพร้อมรับมือกับสถานการณ์ฉุกเฉิน นอกจากนี้ คุณอาจจะพกรองเท้าสลิปเปอร์แบบใช้แล้วทิ้งของโรงแรม หรือสลิปเปอร์พับได้ส่วนตัว เพื่อเปลี่ยนตอนนั่งอยู่บนที่นั่ง จะทำให้เท้าของคุณแห้งและสบาย ซึ่งทั้งถูกสุขอนามัยและสะดวกสบายค่ะ แฟชั่นที่ไม่ควรใส่ชุดที่ สาม เสื้อผ้าที่เปิดเผยผิวหนัง เสื้อแขนยาว กางเกงขายาวไม่ใช่แค่กันหนาว แต่ยังเป็นเกราะป้องกันให้คุณได้ พวกพี่แอร์คิดว่าบนเครื่องเป็นข้าวโลกเหนือล่ะคะ หนาวจะตายอยู่แล้ว ประโยคนี้พลอยได้ยินแทบทุกช่วงฤดูร้อนเลยค่ะ พลอยเข้าใจนะคะว่ากำลังจะไปเที่ยวเกาะเมืองร้อน พอลงเครื่องก็อยากจะวิ่งลงหาดทันที การใส่กางเกงขาสั้นกระโปรงสั้น เสื้อกล้าม รองเท้าแตะจึงดูเหมาะที่สุด แต่การเดินทางครั้งนี้อาจทำให้คุณหนาวสั่นตั้งแต่หัวจรดเท้าได้เลย อย่างแรกเลย คือกับดักความแตกต่างของอุณหภูมิ เพื่อรักษาคุณภาพอากาศและให้ผู้โดยสารรู้สึกสดชื่น อุณหภูมิในห้องโดยสารมักจะถูกปรับให้ค่อนข้างต่ำ ถ้าคุณใส่แค่เสื้อกล้ามกับกางเกงขาสั้นบางๆ ต่อให้สายการบินมีผ้าห่มให้ก็อาจจะห่มได้แค่ครึ่งตัว ไม่สามารถให้ความอบอุ่นได้อย่างทั่วถึง และข้อนี้มีคนรู้น้อยมาก แต่สำคัญจริงๆค่ะ ที่นั่งบนเครื่องบิน โดยเฉพาะที่พักแขน ถาดอาหาร พนักพิงศีรษะ ไม่ได้ถูกทำความสะอาดแบบ อ้าเชื้อโรคทุกครั้งหลังจบเที่ยวบิน เมื่อคุณใส่กางเกงขาสั้นหรือกระโปรงสั้น ผิวหนังที่เปิดเผยของคุณจะสัมผัสกับพื้นผิวเหล่านี้ โดยตรงเป็นการเพิ่มโอกาสให้คุณได้สัมผัสกับเชื้อโรคอย่างใกล้ชิด นี่เป็นการพิจารณาที่ครอบคลุมทั้งสุขอนามัยส่วนบุคคล และความปลอดภัยในภาวะฉุกเฉิน การสวมกางเกง ขายาว และเสื้อแขนยาว สามารถช่วยลดการสัมผัสกับพื้นผิว ที่อาจไม่สะอาด และลดความเสี่ยงในการแพร่กระจายของเชื้อโรคได้ และสุดท้ายที่สำคัญกว่านั้นคือ ประโยชน์ของเสื้อแขนยาว และกางเกงขายาวในการป้องกันอันตรายในสถานการณ์ฉุกเฉิน ในกรณีที่ต้องใช้สไลด์หนีภัย เสื้อแขนยาวและกางเกงขายาวจะทำหน้าที่เป็นเกราะป้องกันหนึ่งชั้น ช่วยป้องกันผิวของคุณจากการเสียดสีหรือรอยไม้ขณะที่ลื่นไถลงมาด้วยความเร็วสูง หลายคนมักมองข้ามจุดนี้ไป โดยคิดแค่เรื่องความสวยงาม แต่กลับละเลยการป้องกันความปลอดภัยขั้นพื้นฐานที่สุด นี่เป็นการขยายความหมายของการแต่งตัวจากการปรับตัวให้เข้ากับสภาพอากาศ ไปสู่การป้องกันโรคและรับประกันความปลอดภัยในชีวิต เป็นการก้าวกระโดดทางความคิดจากความสบายไปสู่การเอาชีวิตรอด ซึ่งเป็นสิ่งที่ผู้เชี่ยวชาญเท่านั้นที่จะเน้นย้ำเป็นพิเศษ แล้วแอร์โฮสเตสแนะนำให้ใส่อะไร พลอยแนะนำให้เลือกใส่กางเกงขายาวและเสื้อแขนยาวที่ระบายอากาศได้ดี และมีน้ำหนักเบา กางเกงขาบานนุ่มๆ กางเกงวอร์มหรือกระโปรงยาวผ้าถักที่มีความยืดหยุ่น ล้วนเป็นตัวเลือกที่ดี เพราะสามารถรับมือกับความแตกต่างของอุณหภูมิในห้องโดยสาร และยังช่วยป้องกันผิวได้อีกชั้น นอกจากนี้ถ้าคุณกำลังจะเดินทางไปประเทศเขตร้อน คุณสามารถเลือกเสื้อผ้าที่ทำจากวัสดุธรรมชาติที่บางเบา เช่น ผ้าลินิน หรือผ้าฝ้าย แบบนี้พอลงจากเครื่องก็จะไม่รู้สึกร้อนอบอ้าวค่ะ แฟชั่นที่ไม่ควรใส่ชุดที่สี่ ชุดจัมป์สูทและผ้าใยสังเคราะห์ อย่างแรกทำให้คุณติดแหงงกในห้องน้ำ อย่างหลังถ้าเจอไฟจะละลายติดผิว สองข้อนี้ไม่ค่อยมีใครพูดถึง แต่ในฐานะแอร์โฮสเตสอาวุโส พลอยต้องขอแชร์ให้ทุกคนฟังค่ะ ตัวหนึ่งเป็นขวัญใจวงการแฟชั่น อีกตัวเป็นตัวแทนของความคล่องตัว แต่ทั้งสองอย่างนี้อาจสร้างปัญหาให้คุณบนเครื่องบินได้อย่างไม่คาดคิด เริ่มจากฝันร้ายในห้องน้ำของชุดจัมป์สูท พลอยรู้ค่ะว่าชุดจัมป์สูทแค่ใส่ตัวเดียวก็ดูเก๋และมีสไตล์ขึ้นมาทันที ไม่ต้องคิดมากเรื่องการจับคู่เสื้อผ้า แต่ลองนึกภาพตามนะคะ ในห้องน้ำบนเครื่องบินที่เล็กยิ่งกว่าตู้เสื้อผ้า คุณต้องถอดชุดจัมป์สูทออกทั้งตัวตั้งแต่บนลงล่าง เพื่อที่จะเข้าห้องน้ำ กระบวนการนี้มันจะลำบากและน่าอายขนาดไหน พลอยไม่สามารถบรรยายเป็นคำพูดได้เลยค่ะ ถ้าไม่ระวังอาจจะทำเสื้อผ้าเปื้อนได้ง่ายๆ ข้อนี้มาจากข้อพิจารณาในทางปฏิบัติล้วนๆ ดีไซน์ของชุดจัมป์สูทกับข้อจำกัดทางกายภาพของพื้นที่ แค่บนเครื่องบินมันไม่เข้ากันอย่างสิ้นเชิง ต่อมาคือสัญญาณเตือนไฟไหม้จากผ้าใยสังเคราะห์ ชุดกี เลกกิ้ง หรือถุงน่องส่วนใหญ่ทำมาจากใยสังเคราะห์ วัสดุเหล่านี้ใส่สบายในชีวิตประจำวัน แต่เมื่อเกิดเหตุไฟไหม้หรืออุบัติเหตุที่มีความร้อนสูงบนเครื่องบิน มันจะกลายเป็นสิ่งที่อันตรายมาก เพราะใยสังเคราะห์ลุกไหม้ได้ง่าย แถมยังจะหลอมละลายและติดกับผิวหนัง ทำให้เกิดแผลไฟไหม้ที่รุนแรงยิ่งขึ้น นี่ไม่ใช่การขู่ให้กลัวนะคะ แต่เป็นความเสี่ยงร้ายแรงที่ผู้เชี่ยวชาญด้านการบินและแอร์โฮสเตสเตือนซ้ำแล้วซ้ำเล่า ปัญหาของใยสังเคราะห์ คือคุณสมบัติของวัสดุที่ไม่เข้ากันกับความเสี่ยงในสถานการณ์สุดเข้า สิ่งนี้เผยให้เห็นว่าภายใต้ความสวยงามและความสะดวกสบาย ยังมีความเสี่ยงด้านการใช้งานจริง และการเอาชีวิตรอดซ่อนอยู่ เสื้อผ้าสองประเภทที่ดูไม่เกี่ยวข้องกันนี้ มีจุดร่วมคือปัญหาพื้นฐานที่ไม่เหมาะกับสภาพแวดล้อมพิเศษบนเครื่องบิน นี่นำเราไปสู่ข้อสรุปที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้นว่า การแต่งกายเพื่อการเดินทางที่สมบูรณ์แบบ ไม่ใช่แค่การคำนึงถึงภาพลักษณ์เมื่อถึงที่หมาย แต่ต้องให้ความสำคัญกับฟังก์ชันการใช้งานมาเป็นอันดับแรก ตั้งแต่ก้าวเข้าสู่สนามบิน รวมถึงความสะดวกในการเข้าห้องน้ำ การรับมือสถานการณ์ฉุกเฉิน ไปจนถึงการรับมือภัยพิบัติ นี่แหละค่ะ คือนักเดินทางระดับโปรตัวจริง และจะทำอย่างไรกับชุดจัมป์สูทดี พลอยแนะนำให้เก็บชุดจัมป์สูทไว้ในกระเป๋าเดินทางค่ะ ส่วนบนเครื่องบินให้เลือกใส่ชุดสองชิ้นที่สบายๆ หรือเดรสผ้าถักที่ยืดหยุ่นดีกว่า ส่วนเรื่องใยสังเคราะห์ พยายามเลือกเสื้อผ้าที่ทำจากวัสดุธรรมชาติ เช่น ผ้าฝ้ายแท้ ผ้าลินินแท้ ผ้าขนสัตว์แท้ วัสดุเหล่านี้มีจุดติดไฟสูงกว่า ทนไฟได้ดีกว่าค่ะ แฟชั่นที่ไม่ควรใส่ชุดที่ ห้า โลหะและเครื่องประดับที่ไม่จำเป็นทำให้เสียเวลาที่ด่านตรวจ คุณเคยเจอคนแบบนี้ไหมคะ พอถึงคิวตรวจความปลอดภัยที่สนามบิน เขาเหมือนกำลังเล่นมายากล ถอดของออกจากตัวไม่หยุด ทั้งเข็มขัด นาฬิกา สร้อยคอ สร้อยข้อมือต่างหู และเครื่องประดับโลหะกุ้งกิ้งอีกสารพัด พลอยจะบอกให้ว่า คนประเภทนี้ คือประเภทที่เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยปวดหัวที่สุด และเป็นผู้โดยสารที่แอร์โฮสเตสกลัวที่สุดในสถานการณ์ฉุกเฉิน ก่อนอื่นเลย เข็มขัดและเครื่องประดับโลหะ มีโอกาสสูงมากที่จะทำให้คุณส่งเสียงร้องบิ๊บๆที่เครื่องตรวจจับโลหะ แล้วก็ต้องถูกขอให้ถอดออก นี่ไม่เพียงแต่เสียเวลาของคุณเอง แต่ยังทำให้ผู้โดยสารคนอื่นๆที่รีบจะไปขึ้นเครื่องต้องช้าไปด้วย การเลือกเครื่องประดับสะท้อนให้เห็นถึงความเข้าใจของผู้เดินทางต่อกระบวนการประสิทธิภาพและความเสี่ยงของสภาพแวดล้อม มันขยายความหมายจากแค่การเลือกแฟชั่น ไปสู่พฤติกรรมที่เกี่ยวข้องกับการบริหารเวลา ความเป็นระเบียบของส่วนรวม และความปลอดภัยในภาวะฉุกเฉิน คุณอาจจะถามว่า ก็แค่เครื่องประดับเองไม่ใช่หรอ จะอันตรายแค่ไหนกัน ในสถานการณ์ฉุกเฉินที่ต้องอพยพ เครื่องประดับที่รุงรังเหล่านี้อาจเกี่ยวเข้ากับสิ่งของรอบตัว ขัดขวางการเคลื่อนไหวของคุณ หรืออาจขูดขีด หรือทิ่มแทงสไลด์หนีภัยจนทะลุได้ ในขณะเดียวกัน หากเกิดสภาพอากาศแปรปรวนอย่างรุนแรง เครื่องประดับแหลมคมก็อาจทิ่มแทงตัวเองได้โดยไม่ตั้งใจ สิ่งของเหล่านี้ไม่ใช่แค่ปัญหาส่วนตัว แต่ยังเป็นภาระต่อกระบวนการทั้งหมดของส่วนรวม ทั้งการตรวจความปลอดภัยและการอพยพฉุกเฉิน นอกจากนี้การรีบร้อนถอดเครื่องประดับราคาแพง ตอนตรวจความปลอดภัย ก็มีโอกาสทำหายได้ง่ายๆ ซึ่งจะไม่คุ้มค่าเลย สิ่งนี้ทำให้เราตระหนักว่า ในการเดินทางที่ต้องการกระบวนการที่เป็นระบบและความร่วมมือ จากส่วนรวมทุกการตัดสินใจเล็กๆ น้อยๆ ของแต่ละบุคคล อาจสร้างผลกระทบแบบลูกโซ่ที่ใหญ่หลวงได้ นักเดินทางมืออาชีพจะมองภาพรวมในการตัดสินใจทุกอย่างของตัวเอง แล้วแอร์โฮสเตสแนะนำให้ทำอย่างไร พลอยแนะนำให้คุณลดเครื่องประดับโลหะที่ไม่จำเป็น เลือกใส่กางเกงหรือกระโปรงที่เป็นเอวยางยืด เพื่อเลี่ยงการใส่เข็มขัด ก่อนจะถึงด่านตรวจ ให้ถอดเครื่องประดับทั้งหมด โดยเฉพาะชิ้นใหญ่หรือราคาแพง เก็บใส่กระเป๋าถือไว้ล่วงหน้า พอผ่านด่านตรวจไปแล้วค่อยนำกลับมาใส่อ่านี่เป็นมารยาทเล็กๆ น้อยๆ ที่จะช่วยให้ทั้งตัวคุณและคนอื่นผ่านด่านไปได้อย่างราบรื่นค่ะ แฟชั่นที่ไม่ควรใส่ชุดที่ หก เสื้อผ้าชิ้นใหญ่เทอะทะ แฟชั่นนิสต้าตัวจริงต้องรู้จักแต่งตัวแบบ layer ฉบับโปร หลายคนเพื่อที่จะประหยัดพื้นที่ในกระเป๋าเดินทาง จะเลือกใส่เสื้อผ้าหน้าหนาวชิ้นใหญ่ๆ หนาๆขึ้นเครื่อง พอขึ้นเครื่องมาก็กลายเป็นตุ๊กตามิชลิน ติดแหงหยกอยู่ในทางเดินแคบๆ หรือไม่รู้จะเอาเสื้อโค้ทหนาๆไปเก็บไว้ที่ไหน สุดท้ายก็ต้องมากินพื้นที่นั่งของตัวเอง จนแทบไม่มีที่วางขา เสื้อโค้ทให้ยาวตัวหนาหรือเสื้อขนเป็ดบนเครื่องบิน ก็เหมือนกับหมอนอิงขนาดยักษ์ที่กินที่ มันทำให้คุณขยับตัวได้ลำบากในที่นั่งชั้นประหยัดที่แสนจะแคบ จะถอดเก็บก็ลำบาก แถมยังอาจจะไปรบกวนผู้โดยสารข้างๆอีกด้วย ไส้ในของเสื้อขนเป็ดบางชนิด ยังมีไขมันสัตว์ที่ติดไฟได้ง่าย ถึงแม้จะมีจุดติดไฟสูง แต่ในสถานการณ์สุดเข้าก็ยังมีความเสี่ยงอยู่ดี นี่เป็นการพิจารณาด้านความปลอดภัยของวัสดุในระดับที่ลึกขึ้นไปอีก ความไม่สะดวกของเสื้อผ้าชิ้นใหญ่เหล่านี้ สะท้อนให้เห็นว่านักเดินทางยังไม่เข้าใจถึงข้อจำกัดด้านพื้นที่ในห้องโดยสาร นี่เป็นปัญหาระดับย่อยของการบริหารจัดการพื้นที่ พฤติกรรมของคนคนหนึ่งในพื้นที่แคบๆ ส่งผลโดยตรงต่อความสะดวกสบายของตัวเอง และคนข้างๆ เมื่อก่อนเราอาจจะเคยได้ยินเรื่องการแต่งตัวแบบหัวหอม คือการใส่เสื้อผ้าซ้อนกันหลายๆชั้น แต่บนเครื่องบินวิธีนี้อาจจะไม่เหมาะเสมอไป เพราะอุณหภูมิข้างนอกกับข้างในเครื่องต่างกันมาก แต่ข้างในกลับมีอุณหภูมิเดียว การใส่เสื้อผ้าบางๆหลายชั้นเกินไป เวลาถอดออกจะยิ่งยุ่งยากกว่าเดิม เคล็ดลับสูงสุดของการแต่งตัวขึ้นเครื่องบิน คือการผสมผสานฟังก์ชันการใช้งานกับประสิทธิภาพด้านพื้นที่อย่างลงตัว นี่ไม่ใช่แค่เรื่องการให้ความอบอุ่น แต่เป็นการปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อมบนเครื่องบิน และการบริหารจัดการทรัพยากร พลอยขอแนะนำเทคนิคการแต่งตัวที่เรียกว่า layer ฉบับโปร ซึ่งไม่ใช่แค่การใส่ซ้อนกันธรรมดา แต่มีหลักคือ ชั้นในบาง ชั้นกลางอุ่น ชั้นนอกกันลม เน้นความหลากหลายในการใช้งานของแต่ละชิ้น อ่า เช่นผ้าพันคอที่ใช้ให้ความอบอุ่นก็ได้ หรือจะใช้เป็นหมอนก็ได้ มองว่าเสื้อผ้าที่สวมใส่อยู่ คือส่วนหนึ่งของสัมภาระติดตัว เพื่อให้ได้ความสมดุลที่สมบูรณ์ แบบระหว่างความเบาและการใช้งานที่หลากหลาย แล้ว Air Hostess แนะนำอะไร พลอยแนะนำให้คุณเรียนรู้การแต่งตัวแบบ layer ฉบับโปรค่ะ ชั้นในสุด ใส่เสื้อยืดที่บางเบาและระบายอากาศได้ดี ชั้นกลางสวมทับด้วยสเวตเตอร์หรือเสื้อไหม พรมหลวมๆ ชั้นนอกสุด คลุมด้วยแจ็คเก็ตบางๆ หรือเสื้อกันลมที่น้ำหนักเบา แบบนี้จะร้อนจะหนาวก็ปรับเปลี่ยนได้ง่าย ร้อนก็ถอดชั้นกลางออก หนาวก็ใส่แจ็คเก็ตทับ และไอเทมสารพัดประโยชน์อย่างผ้าพันคอ หรือผ้าคลุมไหล่ผืนใหญ่ ก็เป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยค่ะ ใช้เป็นผ้าพันคอก็ได้ เป็นผ้าห่มก็ได้ หรือจะม้วนเป็นหมอนรองคอก็ได้ ของชิ้นเดียวใช้ได้หลายอย่างดูโปรสุดๆไปเลยค่ะ เอาล่ะค่ะ วันนี้คลังความรู้เรื่องการแต่งตัวฉบับ Air Hostess ได้ความรู้ไปเยอะเลยใช่ไหมคะ เรามาทบทวนกันอีกครั้งนะคะ เสื้อผ้ารัดรูปคือของต้องห้าม โปรดเลือกเสื้อผ้าที่หลวมและยืดหยุ่น เพื่อหลีกเลี่ยงอาการบวมน้ำและภาวะลิ่มเลือดอุดตัน รองเท้าส้นสูงและรองเท้าแตะเป็นรองเท้าที่ไม่ปลอดภัย โปรดเลือกรองเท้าผ้าใบที่ใส่สบายและเดินสะดวก เพื่อไม่ให้กระทบต่อการหนีภัยและสุขอนามัยส่วนตัว เสื้อผ้าที่เปิดเผยผิวหนัง ไม่เพียงทำให้คุณหนาว แต่ยังเพิ่มโอกาสสัมผัสเชื้อโรค โปรดเลือกเสื้อแขนยาวและกางเกงขายาวเป็นเกราะป้องกัน ชุดจัมป์สูทและผ้าใยสังเคราะห์ไม่เหมาะกับสภาพแวดล้อมบนเครื่องบิน อย่างแรกทำให้เข้าห้องน้ำลำบาก อย่างหลังมีความเสี่ยงที่จะละลายติดผิวหนัง เมื่อเกิดไฟไหม้โปรดเลือกชุดสองชิ้นที่ทำจากวัสดุธรรมชาติ เครื่องประดับโลหะที่มากเกินไป ไม่เพียงทำให้เสียเวลาที่ด่านตรวจ แต่ยังอาจเป็นอันตรายตอนหนีภัย โปรดเลือกแต่งกายให้เรียบง่าย เสื้อโค้ทหนาๆเทอะทะ จะกินพื้นที่อันมีค่าบนเครื่อง โปรดใช้หลักการแต่งตัวแบบ layer ฉบับโปร เพื่อให้การเดินทางของคุณสะดวกสบายยิ่งขึ้น จริงๆแล้วคำแนะนำในการแต่งตัวของ Air Hostess ทั้งหมด ล้วนกลับไปสู่แนวคิดหลักเพียงข้อเดียวคือ สำหรับการแต่งตัวขึ้นเครื่องบิน ความปลอดภัยสำคัญกว่าความสวยงามเสมอ เมื่อคุณให้ความสำคัญกับความสบาย ความปลอดภัย และความสะดวกสบายเป็นอันดับแรก คุณจะไม่ใช่แค่นักเดินทางธรรมดาอีกต่อไป แต่เป็นนักเดินทางระดับโปรที่รู้จักปกป้องตัวเอง เคารพผู้อื่น และมีความสุขกับทุกช่วงเวลาของการเดินทางสำหรับวันนี้ก็ขอจบการแชร์เพียงเท่านี้ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ ถ้าคุณคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์ และแชร์ให้เพื่อนๆที่กำลังวางแผนเดินทาง และคอมเมนต์บอกด้านล่างหน่อยนะคะว่าคุณได้เรียนรู้อะไรไปบ้าง พลอยเองค่ะ แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าบนโลก YouTube ของเรานะคะ